สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ตลาดนนทบุรีนะครับ ผมเริ่ม เดินทางนะครับอยู่ตรงบริเวณใกล้ ห้างเมเจอร์โบนะครับเมเจอร์โบอยู่ทางนั้นนะครับนะ ซ้ายมือแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปยัง ตลาดนนทบุรีทางด้าน ใกล้กับ เมเจอร์โบทางด้านฝั่งนี้นะครับ ก็ไปไกลมากนะให้เป็น แลนด์มาร์คเฉยๆนะก็เดี๋ยวเราเดินดูนะครับ วันนี้เรามาเดินดู ตลาดนนทบุรีนะครับ หลังจากที่ครั้งที่แล้วเรา ขับรถมานะครับที่ เรือนไม้นะครับ อย่างสวยนะครับของศาลากลางจังหวัดนนทบุรีนะครับ ผมก็มาเห็นว่าโอ้ตลาดนนทบุรีเนี่ยครับน่าเดินนะฮะก็เลยแวะมาเดินนะฮะนี่ตลาดนนทบุรีเขานะครับ ทางหน้าเรานะครับ ตรงด้านขวามือนะฮะก็จะเป็น ตลาดใหญ่เลยนะฮะ ขณะที่ผมมาเดินในวันนี้นะครับก็ ช่วงสักเวลาประมาณสัก 11 โมงกว่ากันแล้วนะครับ วันนั้นรู้สึกจะไปเดินวันที่3นะฮะรู้สึกจะไปเดินวันที่ 3 กุมภานะฮะ ก็ มาเดินที่ตลาดนนท์นะเนี่ยพอเราเข้ามาตรงเวิ้งแรกนะครับ ช่วงนี้นะ เดินเข้าไปเลยนะตรงที่เขากำลังเดินอยู่ตรงนี้นะเราสามารถเดินทะลุไปอีกนะฮะนี่ผมมาเดินอยู่ที่นี่แค่ประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะครับส่วนใหญ่ของนะครับส่วนใหญ่ของราคาไม่แรงเลยนะราคาไม่แรงนะแล้วก็มีของหลากหลายประเภทนะก็ แวะมาดู ให้เพื่อนๆนะครับมาดูนะครับ แล้วก็เช็คราคาก็ได้นะว่าปัจจุบันราคาตลาดท่านราคาเท่าไหร่นะแล้วก็ของแถวจังหวัดนนท์ราคาเท่าไหร่ไปเปรียบเทียบราคากันนะครับแล้วก็ดูว่าสินค้าไหนน่าสนใจนะครับ ก็ อยากจะซื้อไปนะครับทำกับข้าวหรืออยากจะซื้อไปขายต่อแล้วก็มาดูมาชมนะก็เป็นตลาดที่ น่าเดินเลยนะเป็นตลาดที่น่าเดินเพราะว่าเป็นตลาดใหญ่นะแล้วก็ใหญ่ใหญ่กว่าที่คาดคิดไว้เยอะนะผมอาจจะชอบตลาดใหญ่ๆอย่างนี้นะแต่ต้องใช้เวลาระยะเวลาในการเดินค่อนข้างนานแล้วก็ใช้ ทักษะนะครับต้องใช้ทักษะในการหาร้านนะแต่ขั้นแรกนะฮะก็คือ เราเนี่ยต้องรู้นะว่าเราจะ มาซื้ออะไรนะอย่างผมนี่ วันนี้ต้องพูดเลยว่ามาเดินเล่นนะฮะแล้วก็มา ดูสินค้านะฮะว่าพอจะมีซัพพลายเออร์ร้านไหนที่เราจะมา co ต่อได้ในอนาคตนะมาติดต่อกันได้นะ ในอนาคตนะว่า สถานที่ไม่ไกลจาก ร้านของเรานะ แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยราคาที่ไม่ไกลนะแล้วเรามาเอาได้นะก็เดี๋ยว ผมก็เลยมาดูนะมาดูตลาดแถวนี้ด้วยนะว่าโหคนเยอะไหมนะแล้วก็ เราจะเอาอะไรไปขายได้บ้างนะ แล้วก็ อย่างของนี่ก็ราคาพอๆกับกรุงเทพนะผักบุ้งนี่ก็กำละ10 บาทก็พอๆกรุงเทพแต่รู้สึกว่ามัดเขาจะใหญ่กว่านิดนึงนะ ก็อาหารทะเลอะไรก็มีนะอาหารทะเลเนื้อหมูเนื้อปลาเนื้อไก่มีนะหมดเลยนะเดินเข้าไปตรงนี้ให้สุดเลยนะแล้วก็ยังมีต่ออีกนะพอดีผมจะเดินทางเดียวไปก่อนนะเพราะว่าอันนี้ผมยังไม่ชำนาญเส้นทางนะยังไม่อยากจะไอ้นี่มากเท่าไหร่ยังไม่อยากจะ ลัดเลาะนะแล้วก็วันนี้ผมไม่ได้จอดรถที่ในเมเจอร์โบนะครับผมจอดข้างถนนเลยนะฮะจอดข้างถนนนี่ก็จะเสี่ยงหน่อยนะไม่รู้จอดได้ไม่ได้นะไม่เห็นป้ายมันก็เลยต้องรีบ ลงมานะฮะแล้วก็เดินดูนะฮะใช้เวลาค่อนข้างที่จะ ไม่นานมากนะครับใช้เวลาเดินไปให้สุดเส้นทางตรงนี้แล้วเดินย้อนกลับมานะแล้วก็ไปเดิน ข้างๆริมถนนนั่นอีกนะอยู่ที่นี่ประมาณสักไม่เกิน45นาทีนะไม่เกิน45นาทีก็ ไปต่อนะฮะเพราะว่าอันนี้เราแค่มาเดิน survey เฉยๆนะเราเดินมาเดิน survey เฉยๆอย่างเนื้อหมูเนี่ยราคาก็ยังไม่ค่อยแรงนะ อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เวลาประมาณเกือบ 12 นาฬิกาแล้วนะประมาณตอนนั้นที่มาถึง ก็ประมาณ 11 โมงนะ 11 โมงกว่านะก็ยังมีคนค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะก็แสดงว่า แถวนี้มีชุมชนค่อนข้างที่จะแออัด นะ ก็มีของให้เราเลือกเยอะนะฮะสำหรับคนที่ชอบเลือกของชอบหาของนะชอบเลือกของชอบหาของชอบ ซื้อของไปนะหาแหล่ง สินค้านะที่พยายามจะลดต้นทุนของตัวเองนะก็ ลองมาดูมาชมนะก็พยายามมาดูมาชมหลากหลายที่นะเพราะว่าเรา ต้องดูต้องรู้นะฮะเราต้องรู้นะว่าแถวไหนเหมาะ สมกับเรานะเราก็ เลือกเอานะฮะก็อาจจะไม่ได้ของ เขาเรียกอะไรอาจจะไม่ได้ของที่ ราคาถูกมากแต่ว่า เราสามารถเอาไปขายได้สะดวกอันนี้เราก็อาจจะเลือกความสะดวกนะแล้วก็ บริการอะไรอย่างเงี้ยเช่นเราไป ซื้อผักอะไรอย่างงี้เขา อาจจะมีบริการให้ทำมาส่งเราที่ร้านอะไรอย่างงี้ถ้าเกิดเราซื้อจำนวนมากอะไรอย่างงี้นะเขาต้องลองคุยกับร้านดูนะ นี่ก็แชร์เทคนิคให้ฟังนะก็ วันนี้ก็มาดูมาหาซัพพลายเออร์นะฮะก็ ชมนะมาเดินชมหาซัพพลายเออร์หาของไป ได้บ้างนะได้ของติดไม้ติดมือไปนิดๆหน่อยๆนะแต่ก็ไม่ได้เอาไปเยอะเพราะว่าเรามารถจักรยานยนต์นะเราไม่ได้มารถยนต์นะเรามารถจักรยานยนต์แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็น จักรยานยนต์คันเล็กนะฮะก็ไม่ได้เตรียมของมาขน ไม่ <laughs> ได้เตรียมอุปกรณ์มาขนนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราตั้งใจมา เขาเรียกมาตั้งใจมาที่จะมาซื้อ ของจำนวนมากเราผมก็จะเตรียม อุปกรณ์มาขนนะฮะแม้จะใช้จักรยานยนต์ก็พอจะขนได้อยู่นะฮะเพราะว่าเรายัง มีอุปกรณ์นะฮะอยู่นะฮะคือ มีกล่องใส่ของอะไรเงี้ยแล้วก็มีอุปกรณ์สำหรับเตรียมตัวขนอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าผมขนไปขนมาอยู่เพราะว่าเนี่ยผมก็เป็น สายที่ชอบเดินตลาดนะเพราะบางทีผมไปแล้วผมก็ไม่ได้ไปมือเปล่ากับมือเปล่าบางทีผมก็เห็นอะไรของที่แบบมันราคาไม่แรงมากนะ ถูกกว่าตลาดเราอย่างนี้บางทีเราก็ของมันขาดพอดีผมก็ติดไม้ติดมือกลับไปที่ร้านเราด้วยเลยนะก็ไหนๆก็มาแล้วก็ให้ประโยชน์สูงสุดนะเพราะว่า เราก็มาเดินแล้วมาดูมาชมแล้วเราก็ถ้าเกิดเราของเราขาดพอดีอะไรเงี้ยเราก็ติดไม้ติดมือกลับไปด้วยเลยนะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะที่เราจะ มาเดินตลาดให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะว่านอกจากว่าเราจะมาดูสินค้า ที่ เพื่อเช็คราคาของนะว่าตลาดนี้กับตลาดที่บ้านเราหรือตลาดที่เรา ทำอยู่ปัจจุบันนี้ของมันเป็นยังไงสดขนาดไหนอะไรยังไงนะ แล้วก็มาดูได้นะแล้วก็เช็คของแล้วก็เช็คราคานะแล้วก็อาจจะหาซัพพลายเออร์ใหม่ได้ด้วยนะถ้าเกิดว่าเรา เราสามารถ co ได้นะฮะแล้วก็เดินไปดูเรื่อยๆนะ ร้านปลาร้านอะไรก็มีนะเยอะแยะไปหมดเลยนะ ก็ เดี๋ยวเรา เดินออกไปข้างนอกนะเราก็เดินแล้วเราจะเดินออกไปข้างนอกนะเราจะเดินออกไปข้างนอกตรงส่วนที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้ก็คือถนนใหญ่นะแล้วก็เดินไปที่ด้าน ร้านฟุตบาทนะจะเป็นอีกอารมณ์นึงนี่เป็นส่วนตรงที่เราเดินอยู่ปัจจุบันนี้เป็นส่วนของในตลาดล้วนๆเลยนะเป็นในตลาดล้วนๆซึ่งมันค่อนข้างที่ใหญ่แล้วก็กว้างนะค่อนข้างที่ใหญ่แล้วก็กว้างเลยนะเราก็ ยังเดินไม่หมดนะคือตรงส่วนที่ผมเดินข้างตลาด เขาเรียกอะไรริมถนนไปนะก็ข้างหน้าตรงนั้นก็ยังมีอีกนะพอดีเรา ค่อนข้างที่จะใช้เวลาไม่มากนะเพราะว่าเราก็ กังวลนะ <laughs> ว่าจะโดนล็อกล้อหรือเปล่านะถ้าโดนนทบุรีโดนล็อกล้อนี่เรื่องยาวนะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าสน.อยู่ตรงไหน <laughs> สน.นนท์อยู่ตรงไหนนะแล้วเราก็มาแบบด่วนๆนะ <laughs> เราก็เลยแบบ นะผมก็พูดตรงๆผมขี้เกียจอ้อมไปเข้าเมเจอร์นะเมื่อเช้าไม่ใช่เมื่อเช้า ตอนที่ผมมาก็ขี้เกียจอ้อมไปเข้าเมเจอร์จริงๆแล้วก็ควรจะอ้อมไปเข้าเมเจอร์สักหน่อยนะดีแล้วก็มาแล้วก็มาปุ๊บจอดเลยฮะจอดเลยเห็นก็จอดกันเยอะแยะแล้วก็จอดเลยก็น่าจะจอดได้นะเพราะว่าเห็นมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านจอดกันอยู่นี่ตอนนี้เราออกมาจากตลาดข้างในนะฮะเราเดินข้างถนนฮะข้างถนนกันแล้วนะฮะก็มาดูเป็นอีกอารมณ์เนี่ยเป็นส่วนใหญ่ข้างถนนจะเป็นร้านอาหารร้านขายยานะฮะแล้วก็แผงลอยทั่วไปนะก็มี สิ่งของหลากหลายเช็คราคาข้าวได้นะฮะเช็คราคาข้าวได้ปัจจุบันคุณใช้ข้าวอะไรอยู่นะแล้วก็ราคาเท่าไหร่เช็คราคากันนะแล้วก็ จากที่ผมบอกข้างหน้านะข้างหน้าก็จะมี อีกตลาดอีกโซนหนึ่งนะมีตลาดอีกโซนหนึ่งเดี๋ยวผมก็ส่งเพื่อนเพื่อนแถวแถวตลาดแถวๆนี้นะผมเดินไปสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมก็เดินย้อนกลับมานะแล้วก็ไปเดิน อีกโซนหนึ่งทางด้านขวาแต่ผมก็คง ไม่ได้ถ่ายมาให้ท่านดูทั้งหมดนะ ก็ตัดมาบางส่วนตรงโน้นบ้างตรงนี้บ้างนะตอนนี้นะ ก็ พยายามให้เห็นบริเวณรอบๆนะการเดินตลาดให้สนุกนะคือเราต้องเดินให้ทั่วนะเดินให้ทั่วแล้วก็ เขาเรียก หาของที่เราจะเอาไปใช้นะอย่างผมก็พยายามจะมาหาของที่ผมเอาไปใช้อยู่นะว่าตรงนี้ไอ้ร้านของเราที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เราใช้อะไรกันนะแล้วก็เราก็รู้อย่างนี้นะนี่ก็มีอีกโซนนึงนะเราก็เข้าไปได้อีกนะตรงนี้มีโซนที่เราเข้าไปได้อีกนะเราก็รู้อยู่แล้วว่าร้านเราใช้ของอะไรบ้างใช่ไหมเราก็ดูเอ้ยของมัน สดใหม่ขนาดไหนนะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราให้เขาไปส่งเนี่ยเขาจะไปส่งให้เราไหมถ้าเกิดบริเวณระยะทางเราอยู่ขนาดนี้เขาอาจถ้าอย่างของผมเนี่ยเขาคงไม่ไปส่งให้ผมแน่นอนครับเพราะว่าผมขับมานนท์นี่ก็ ประมาณเกือบจะ20 โลนะ เกือบขับมาก็เกือบจะ20 โลนะเขาคงไม่ไปส่งแน่นอน ก็ คือ ถ้าเราจะมาเอาเองเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าเราจะมาเอาอย่างไงนะเราก็ต้องใช้กลยุทธ์ของเรานะว่าเราจะทำยังไงให้มาได้ของดีราคาถูกอะไรอย่างนี้นะเราคิดว่าเราจะทำยังไงได้บ้างนะเราต้องใช้ความคิดนิดนึงนะ อันนี้ก็ไม่สามารถ เขาเรียกสอนกันได้นะ ก็พามาดูนะพามาให้เยี่ยมชมเลยๆแล้วก็มากันแล้วนะแล้วก็มากันแล้วก็ อยากให้มาดูว่าบรรยากาศ ของนนทบุรีเป็นยังไงบ้างนะแล้วก็มาดูราคาของมาดูพามาเดินเล่นนะพามาเดินเล่นมาดูมาชมมาแวะซื้อ ของอะไรต่างๆนานานะแล้วก็ ดูผู้คนแถวนี้นะมันผมรู้สึกได้เลยนะว่า คนเขาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะเพราะว่านี่ขนาด ช่วงจะเที่ยงกันอยู่แล้วก็ตลาดก็ยังไม่วายก็จะมีคนเดินมาค่อนข้างที่จะเยอะนะโอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมก็ยัดปิดคลิปแถวๆนี้นะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผม นะแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยครับข้างหน้าเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยข้างหน้าตรงนี้ก็มีอีกซอกหนึ่งนะเดี๋ยวผมน่าจะแพลนเข้าไปให้นะแล้วก็ตรงนู้นนะเดี๋ยวผมก็เดินลงไปอีกนะเนี่ย นะผมก็เดินลงไปอีกนะ อย่างที่ผมบอกรถผมจอดตรงแถวๆนู้นนะนี่ผมเดินเลยเมเจอร์มาอีกนะจริงผมก็จอดเมเจอร์นะถ้าเกิดว่าผมน่าจะเดี๋ยวงวดหน้าอาจจะต้องมาจอดเมเจอร์จะได้หมด ความกังวลเรื่องนี้นะแต่อย่างที่ผมรู้สึกได้ก็คือของค่อนข้างที่จะซ้ำกันนะแล้วก็ราคาไม่ได้ต่างกันนะแถวนี้นะ ราคาไม่ได้ต่างกันหมายความว่า แต่ละร้านราคาแบบว่าไม่ได้แบบว่าคือเขาก็ดูราคาการขายไม่ได้แบบ ขายฉีกราคาเนาะ ดูราคาการขายเนี่ยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จอดกันนะมอเตอร์ไซค์ก็จอดกันผมก็เลยจอดบ้างนะท่านฟังดูนะเนี่ยก็โอเคประมาณนี้นะครับก็ อาจจะจอดแล้วก็ต้องระวังกันหน่อยนะอย่างที่ผมบอกก็เนี่ยอาจจะได้ครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะ45 นาทีแต่ถ้าจอดนานก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะด้วยความปลอดภัยก็ผมก็เลยรีบๆลงมาแล้วก็อาจจะเดินได้ไม่สนุกเท่าไหร่นะ เราจะกะจะเดินนานกว่านี้ก็เดี๋ยวต้องหาที่จอดเป็นหลักเป็นแหล่งนะแล้วก็เดินให้ทั่วนะโอเคประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเอาไว้นะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ